พามาดูคาบูเตอร์โชกนะคะ ที่ Connaught Place เหมือนกัน ตรงนี้เป็นเกาะกลางถนนนะคะ แต่มีนกพิราบ มาอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลย กลายเป็นจุดชมนกของ ตรงนี้ไปนะคะ ถ้าเวลาฝนตกมันก็จะลดไปครึ่งหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตกก็จะอยู่เต็มเลย แล้วเท่าที่สังเกตเห็นในเกาะกลางถนนตรงส่วนอื่นๆนะคะ ถ้าว่างก็จะมีนกพิราบมาสิงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ น้องแซมนะคะ ไปซื้ออาหารเลี้ยงนก เนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้เดินมานกบินหนีหมดเลย
ต้องให้แซมไปดอนแล้วให้นกบินหนี จะได้ถ่าย
เราจะได้ไปส่องนก ใกล้ๆกันนะคะ อาหารที่ซื้อมาเลี้ยงนกก็คือเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ โปรยให้นกกิน นกก็เห็นคนให้อาหารก็ไม่กลัวเข้ามาใกล้ รุมกินยังก็ปลาสวายเลยเนาะ เวลาเราให้ขนมปังปลาสวายนี่ลุมถึงแบบนี้เลย แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นนกพิราบแทน แล้วเขาก็จะมี ถ้วยนะคะ ใส่น้ำวางเอาไว้ให้กินด้วย ตรงนี้ก็ถือเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะของ Connaught Place นิวเดลี ให้อาหารกันพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวเราจะ พากันไปเดินเล่นต่อ
यहाँ पर कुछ नहीं है, ये तो दुनिया में लगता है कि कम से कम 5000 कबूतर से कम नहीं बैठता है। चलो हो गया।